สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านคุณป้าพาเที่ยวมาเลเซียนะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณป้านะคะ จะมาอัปเดตหลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็ประสบการณ์ที่ฉีดมาว่าเป็นยังไงวันที่สามของวันที่สามนะคะ ว่ามีอาการแบบไหน หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับบ้าน คุณหมอก็จะให้มาแบบนี้นะคะ บัตรเนี่ยเห็นหรือเปล่า จะให้แบบนี้มานัดเราว่าเดือนหน้าอีกสามอาทิตย์ไปฉีดอีกโดสที่สองเนาะ แล้วก็เอกสารเขาจะให้เรามาหนึ่งใบ อันที่เรากรอกนั่นแหละ ที่เขากรอกให้คุณป้านั่นแหละ เจ้าหน้าที่ดีๆ เราบอกว่า <laughs> เราเขียนไม่เป็นภาษาอังกฤษเขาก็ทำให้เราเรียบร้อย คุณป้าก็เลยจะมาพูดให้ฟังว่าอาการเป็นยังไงหลังจากที่ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนไปฉีดก็มีแล้วเนาะ คุณป้าก็ลงให้ดูแล้วเตรียมตัวไปฉีดว่าทำยังไงเนาะ กินน้ำเยอะๆก่อนที่จะไปฉีด ป้ากินน้ำไปสองลิตร แล้วก็กินน้ำมะพร้าวไปด้วย แล้วก็แบกไปด้วยอีกหนึ่งลิตร เนี่ยหนึ่งลิตรอันนี้นะ อันนี้หนึ่งลิตร ตอนช่วงที่เขาให้รอดูอาการนะป้าก็กิน ช่วงที่ดูอาการเราก็ดื่มน้ำไปด้วย ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเนาะ ก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีสามสิบแหละ ก็เรียกให้กลับบ้านเอาบัตรเขียนเอกสารอะไรให้เรียบร้อย ก็ให้เราเตรียมตัวอีกสามอาทิตย์ก็ไปฉีดอีกทีหนึ่งไปที่เดิม หลังจากนั้นคุณป้าก็กลับบ้าน กลับบ้านเสร็จก็มาดื่มน้ำ ดื่มน้ำให้หมดอีก ดื่มน้ำประมาณสอง สองลิตรกว่า วันแรกที่คุณป้าไปฉีดมาน่ะ ดื่มน้ำหมดไปห้าลิตร เราจะเป็นอะไรไหมใช่ไหม หลังจากนั้นคุณป้ามาถึง มันจะมีอาการง่วงนอน จะมีอาการง่วงนอนด้วย แล้วก็รู้สึกว่าคอแห้งหิวน้ำเนี่ย ป้าก็เลยกินน้ำเยอะๆเลย ได้ประมาณปกตินอนประมาณห้าหกทุ่มเนาะ ป้าก็จะตอบคอมเมนต์อะไรอย่างนี้น่ะ ทีนี้ยังไม่ถึงเลยประมาณสามทุ่มนี้ป้าก็เริ่มง่วงแล้ว ง่วงมากเลย ทีนี้นอนนอนเสร็จแล้วพอวันที่สองก็ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาประมาณหกโมง ไม่รู้สึกตัวเลยนะ ตื่นหกโมงก็กินน้ำ ดื่มน้ำไปอีก ดื่มน้ำไปเยอะอยู่ สองสามแก้วเลยตอนเช้าๆ เพราะว่าปกติเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็จะดื่มน้ำอยู่แล้วใช่ไหม นี่ป้าก็กินข้าวอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ ก็ไม่มีอาการอะไรไม่ปวดหัวไม่อะไร จะมีแต่วันแรกที่กลับมาก็รู้สึกว่าง่วงนอนประมาณนี้แหละ เพราะว่าปกติป้าก็ไม่ได้มี โรคประจำตัวเนาะไม่ไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าคนอื่นก็ป้าก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าปกติก็กินน้ำดื่มน้ำเยอะอยู่แล้วไง พอพอเรารู้อย่างนี้เราก็ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันมันอาจจะร้อนเนาะ อาจจะทำให้เราเป็นไข้อะไรเงี้ยพอป้าตื่นขึ้นมามันก็ไม่ปวดหัวไม่อะไรไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่า ทางคุณหมอเขาก็แนะนำให้เราดื่มน้ำเยอะๆเผื่อ เตรียมสแตนบายซื้อยาแก้ไข้มาไว้เผื่อเราเป็นไข้อย่างนี้นะ ก็พอดีป้าก็ไม่ได้เป็นไง เนี่ยก็วันที่สองก็ดื่มน้ำเยอะๆดื่มไปหมดประมาณสามลิตรกว่าสามลิตรกว่านี่แหละเกือบสี่ลิตรนี่แหละก็ไม่มีอาการอะไรไม่ปวดหัวไม่อะไรก็ไม่ได้ยกของหนักอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้ก็เรื่องอาหารการกินนี่ก็ คนจีนที่นี่เขาก็จะแนะนำดีๆเลยไม่ให้กินอาหารทะเลเนาะแต่คุณหมอก็บอกอยู่แล้วว่าห้ามกินห้ามกินพวกที่มีแอลกอฮอล์หลังจากฉีดยาแล้วนะคะอันนี้ห้ามห้ามที่สุดเลยเพราะว่าเพื่อนคุณป้านี่ที่มาเลเซียนี่แหละ ก็มีอาการแบบนี้หลังจากไปฉีดวัคซีนแล้ว นี่แหละเดี๋ยวคุณป้าขึ้นให้ดู เพื่อนคุณป้านี่แหละกิน ไปฉีดหลังจากไปฉีดวัคซีนมาแล้วมากินแอลกอฮอล์เนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้ นั่นแหละ คุณหมอก็จะแนะนำเราห้ามทุกอย่าง เกี่ยวกับอันนี้แหละแอลกอฮอล์แล้วถ้าอย่างคนจีนที่นี่จะแนะนำไม่ให้กินอาหารทะเลเราต้องงดกินอาหารทะเล สองสาม วันนะคะหลังจากนั้นเราก็ปกตินี่ก็ไม่มีอะไร ก็ทนเอาเนาะเพราะว่าเผื่อจะทำให้แผลเราอย่างนี้นะมันเป็นปูดอะไรขึ้นมาอย่างนี้แหละเราก็เชื่อเขาเนาะเราก็ทำตามเพราะว่าเขาก็ไปฉีดมาก่อนเราเขาไม่มีอาการไงเขาก็เล่าให้เราฟังแล้วก็ของป้าก็ไม่มีอะไรเลยนี่เอาให้ดูนะแขนก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้เขาจะเขาจะฉีดเอ่อข้างข้างที่เราไม่ได้ทำงานหนักใช่ไหมเขาจะถามเราก่อนเนี่ยก็ไม่มีอะไร เพราะว่าคุณหมอที่นี่ก็เออมือเบา <laughs> ยังไม่ทันได้หายใจสะดวกเลย <laughs> ก็เสร็จแล้วแต่ว่าตอนที่ฉีดเราก็ต้องไม่เกรงนะ ถ้าเราแบบว่า กลัวแบบตื่นเต้นนะเนาะทุกคนมันก็มีก็เข้าใจอยู่เราก็ต้องคุณหมอก็จะบอกให้เรา relax relax อะไรอย่างนี้นะเขาถึงจะฉีดเราก็แป๊บเดียว ก็เสร็จแล้วคุณหมอก็มือยอมรับเลยมือเบามาก <laughs> กลัวมันก็กลัวนะเนาะแต่ว่ามันก็ต้องฉีด คุณป้าก็เลยมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหลังจากนี้วันที่สามแล้วก็ไม่มีอะไรก็ปกติป้าก็ทำงาน อีกสามอาทิตย์ ก็ถึงคิวป้าไปฉีดอีกวันที่สิบแปด เวลาประมาณบ่ายสามโมง สามโมงครึ่ง ก็ไปฉีดที่เก่า แล้วก็นั่งรถไปเองเนาะ ค่ารถก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท โอ้ยไม่ใช่ยี่สิบกว่าเหรียญ ประมาณสองร้อยบาทบ้านเรานี่แหละ ประมาณนี้แหละ ปกติก็มีอยู่ใกล้ๆแถวนี้ แต่ว่ารายชื่อ รายชื่อเราอยู่ที่โน่นไง เขาก็จะเอา ตามที่เราจองนะเนาะ เลข เดี๋ยวคุณป้าขึ้นให้ดู ป้าก็เลยเอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็ไม่ต้องกลัวเนาะ ใครที่จะฉีดก็ดื่มน้ำเยอะๆก่อนที่จะไป กลับมาก็ดื่มน้ำเยอะๆ ส่วนมีโรคประจำตัวก็ คุณหมอก็จะแนะนำก็ปรึกษาคุณหมอ ถามคุณหมอเลยอย่างนี้นะ เขาก็จะถามเราว่าเราพูดได้กี่ภาษาอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ถ้าพูดภาษาอังกฤษเขาก็พูดภาษาอังกฤษ เพราะว่าที่นี่เขา จะพูดได้ คุณหมอจะพูดได้หลายภาษานะที่นี่ทั้งภาษาอังกฤษมาลายูจีนอย่างนี้นะ เขาจะเข้าไปเขาก็จะถามเราเลยว่าเราพูดภาษาอะไรได้อย่างนี้นะ ป้าก็ถนัดพูดภาษาจีนกลางได้นิดหน่อย ประมาณนี้แหละ เอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟังเนาะ เดี๋ยว ก็ขอให้ทุกคนเนาะก็ไปฉีดเลยไม่ต้องกลัวนะคะ เราจะได้มีภูมิป้องกันไว้เนาะ ดีกว่าไม่มีอย่างนี้นะ อันนี้ก็ป้าก็ฉีดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยมาเล่า ประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไง มาอัปเดตให้ให้ดูเนาะ ก็ไม่มีอะไร คุณป้าก็ฝากไว้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกคนเลย แล้วก็ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งให้คุณป้าด้วยนะ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้ามีอะไรเดี๋ยวคุณป้าก็จะมา อัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ